สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็ไอ้ได้บอน อยู่ที่สวนยางนะครับ ก็ พอแลดีๆก็คือ พอแลดีๆก็คือมันจะมีด่างเหมือนกันนะครับ นี่ใบกระพึ่งล้างน้ำไปนะครับ ก็ใบต่างขวามือของผมนะครับใบต่างขวามือของผมใบมันได้กัดออกไปแล้วแต่ผมเอาไปใส่รอบก็เผื่อว่าให้ได้เห็นว่ามันมีนะครับ ก็มันมีด่างนะครับ ก็เดี๋ยวแลอีกต้นนะครับแลอีกต้น นี่ต้นนี้ก็ด่างนะครับก็แต่ว่าด่างแบบผมก็บอกไม่ถูกว่าด่างแบบไหนครับแต่ว่าคาเอ็นช่วยดีก็คือ ก็ปลูกไว้ ได้สวยงามนะครับ คราวนี้ก็ถือว่า ก็ใบนี้ก็ด่างอีกแบบนึงครับ ก็เดี๋ยวไปแล่ ด้านหลังก็มี ด่างรุ่นที่9นะครับแต่ผมยังไม่ได้ล้างใบที่นะครับเพราะว่าเพิ่งได้มา ก็ปลูก แต่ปลูกนี่ก็กระทั่งล็อกน้ำได้นะครับล็อกน้ำได้ก็คือ ช่วงฤดูแล้งนะครับ ก็เรื่องอ้อยตากได้ก็ป้องกันได้ก็ ตัวนี้ก็ดัดแปลงมาจาก กระตั้งเก็บกักน้ำตามระบิดนะครับ แต่ปลูกพืชผักอำนวยความสะดวก ครบวงจรนะครับ ก็เดี๋ยวไปไล่บอนการช่วยนะครับอันนี้บอนไต้ในสวนยางนะครับไปไล่บอนการช่วย ก็บอนการช่วยก็ยกไอ้ตัวนี้นะครับการสีแดง ได้ยินเปิ้นบอกว่าบอนกุ้งหรือว่าบอนจำ ไม่แน่ใจนะครับเรื่องชื่อแต่ว่าผมเห็นการมันช่วยมากนะครับ สำหรับผมมุมมองของผมนะครับผมว่ามันช่วยก็คือ กับปลูกกระตั้งเดียวสองต้นนะครับ ในส่วนของวนสีเขียวนี้ก็คือเรา ช่วง สมมติว่ายกกระตั้งนี้ไปจุดอื่นก็คือเรายกวนขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ยกกระตั้งไปแล้วก็ไปใส่รถเหมือนเดิมได้นะครับ กระตั้งนี้อยากกินส่วนได้นะครับ ไม่ได้ติดเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็มีระบบล็อกน้ำนะครับ ก็ทางนี้ก็มีใบช่วยอีกตอนนะครับ แต่ว่าใบยังไม่เป็นระเบียบนะครับเพราะว่าผมเพิ่งได้ปลูกไป ก็ไอ้เปิดข้ามอะไรเพิ่มเติมนะครับจองพุ่งก็มีไม้ดังก็ไล่ชนิดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังมีเรื่องโอปผลไม้เรื่อง ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ก็ช่วนออนไลน์ผลิตกระตั้งเก็บกักน้ำ30 ลิตรกระตั้งระบบน้ำซ้ำจันโอผลไม้คนไก่เดียวราชนิดนะครับก็ยังมีไอเดียอื่นอีก ซับเตซิงนะครับให้เข้ามาเลยเพิ่มเติมได้การผลิตกระตั้งอยู่ที่ประดิษฐ์นะครับให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมได้กดเข้าประดิษฐ์เลย ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ